สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูการเขียน shortcut สั้นๆนะครับ เป็นทริคเล็กๆที่ใช้บนบน VScode นะครับเวลาเราเขียน Flutter นะครับอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลาสของ My Home Page นะครับ ก็สมมติว่าผมต้องการจะเขียนเป็น if นะครับ เราต้องการจะเขียน if else เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขียน if else เนี่ยเราก็ต้อง if วงเล็บอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องใส่วงเล็บเปิดปิดไปแล้วก็ใส่ else อะไรพวกนี้ไป แต่ว่าเราสามารถใช้คีย์ลัดเป็น if e นะครับเนี่ยครับตรงที่มันจะเป็นเอ่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับให้เรากดเข้าไปเลย มันก็จะสามารถที่จะ generate เนี่ยหรือว่าสร้าง if else ออกมาได้เลยใช่ไหมครับแล้วเราก็กำหนดตรง condition เองนะครับ ใส่เราใส่ if แล้วใส่อันที่สองอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็จะมี do นะครับ เราสามารถเราสามารถใส่ do ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลงมาข้างล่างเนี่ยตรงตัวนี้นะครับ do while นะครับ เรากดปุ๊บมันก็จะสร้างเป็นเงื่อนไขให้เราได้เลยนะครับ เป็น do แล้วก็ while แล้วก็ใส่ condition ไปตรงนี้นะครับอ่ามี for นะครับ for เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ for ใช่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่ for var i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าสิบ i บวกบวกแล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้มันเร็วกว่านั้นได้โดยการใส่ for แล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับกดเข้าไปมันก็จะสร้างให้ได้เลยเห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปใส่เงื่อนไขเอาเอง ใส่เป็น สิบ เป็น ยี่สิบ หรือว่าจะใส่ตัวแปรอะไรที่มันนับนับตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับ for ก็จะมี for in อีก for in นะครับกดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราเราก็ไปกำหนดตรงตรงนี้ตรง condition เอาเองนะครับอ่าแล้วก็จะมี try นะครับอ่า try ปกติแล้วก็จะใส่ try try แล้วก็ปิดอย่างนี้แล้วก็จะ catch ใช่ไหมครับ แล้วก็วงเล็บ e อ่าแล้วก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้แล้วก็ใส่ try แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็กดเคาะทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้อ่าโอเค ก็จะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ fun fun ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็ไว้ใส่ข้างนอกเนาะอ่าใส่ fun ปุ๊บกดอ่ะก็ใส่ก็ได้เป็นฟังก์ชันอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขไป name อะไรก็ว่าไปนะครับอ่าแล้วก็จะมีอะไรอีกอ่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นคลาสนะครับ เราลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ เราก็สามารถใส่คลาสได้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ใส่คลาสไปอ่าแล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะครับคลาสนะครับ แล้วก็จะมี state นะครับอ่า st แล้วเราก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ อันบนสุดเนี่ยก็จะเป็น Flutter Widget with Animation Controller นะครับ เรากดเข้าไปอ่ามันก็จะสร้างทั้งคลาสขึ้นมาเลยนะครับ โดยที่คลาสนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ Animation Controller นะครับ แล้วเราก็ไปกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมเองนะครับอ่าโอเค แล้วก็ยังมีอีก st อ่ามี stateful widget นะครับ ก็คือกดปุ๊บอ่าโอเค มันก็จะสร้างทั้ง stateful widget ออกมาเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งพิมพ์หรือว่านั่ง copy นะครับ เราก็ได้คลาสตรงนี้ออกมาเลย แล้วเราก็แค่เปลี่ยนชื่อคลาสนะครับ เป็นคลาส user detail อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่รายละเอียดไว้ตรงตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ใส่รายละเอียดตรง U I ตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็สามารถใช้ stateless widget ได้อีกนะครับ stateless แล้วก็กดเข้าไปอ่าก็จะได้เป็นตามนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ปรับรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งาน shortcut หรือคีย์ลัดสั้น ๆนะครับ บนตัวภาษา Dart หรือบน Flutter นะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผม สวัสดีครับ